สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงนก การต่อนกเขานะครับ ซึ่งเช้านี้ก็เอานกออกฝึกนะครับ ถือโอกาสเก็บภาพนะครับ บรรยากาศเช้าๆเนาะ ลมก็พัดแรงครับช่วงนี้นกเขาก็ไม่ค่อยขันหรอกครับ ไม่รู้ว่าทางบ้านอาจารย์ท่านอื่นเป็นเหมือนกันไหมครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เนาะเข้ามาร่วมพูดคุย ได้นะครับใต้คลิปเนาะครับเนาะ
ไหม เลิกเลิกมา
ไอ้สองนี่เอามาไหมไอ้สอง
มา งานเลย
ช่วงนี้มีแต่ลมครับพี่น้อง จานทีบอกว่านกมันเขามาด่ากันอยู่ <laughs> จักจีเหยียบไม่ดอกครับเดี๋ยว รอลุ่นไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มีโอกาสไหมพี่ที
นี่อันนี้คือว่ามีโอกาส
ระยะประมาณ
ฟาน
สองร้อยเมตรนี่จากนี้ไป เอาครับตัดภาพกลับมา
อืม
จากเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ทีตอนนี้คิดว่า
ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบแล้ว
ห้าสิบห้าสิบ ดูว่ามันจะเหยียบไหมครับตอนนี้เขารวมกี่ตัวพี่ที
สอง
สองตัวเนาะ
อืม แต่เมื่อกี้เกือบเหยียบแล้ว บินเขาหลังเสนียด
ลมก็พัดแรงครับพี่น้องแต่ว่ามันยังด่ากันอยู่ คิดว่า มีรุ่นอยู่แล้วครับ
ห้าสิบห้าสิบครับ ฟังเสียง
เริ่มคู่เลย
คู่ตั้งนานแล้วคู่กันตีเหยียบแล้วเมื่อกี้ยังว่าตีหลังเสนียดยังว่า ตีบน จอม
นั่นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
อืมเขาสามเขาสี่ตัวแล้วครับพี่น้อง เอาทำหอสอง
คอยดูว่าไอ้สองมันจะดึงเขาได้ไหมครับ เดี๋ยวลองลุ้นไปด้วยกันดู
เกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้
โอ้แต่อุ้ยมันมาจากไหนหลายเดี๋ยววะ เนาะ
อยู่ในป่า
พี่น้องมาสองสามสี่ตัว เขามาลุมไอ้สองตัวเดียว มองเห็นพะเนียดชัดไหมพี่
มันอยู่บังตรงกิ่งอุ้มพอดีคอน
น่าจะเอาพะเนียดเอ็นมันจะได้มองเห็นเลย
ก็ชาติไปนั่นเนาะกิ่งมันไปนั่นเนาะ
พี่ทีบเดินเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ลมก็แรงครับ แกเขาไปสุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้ายกล้องเข้าไปข้างในเนาะ เห็นไหม มันยังอยู่ไหม
อยู่
หรือว่ามันเห็นคน
เห็นดอก มันไหลตีก็ออกเลยตัวจริง เขาต่างหากหกตัวนี่ คำพ่อมันหนึ่งแบบหนาข้ามเป็นแบบมันแงนหาเอ้ย
ไอ้สองยังทำอยู่ไหมน่ะ
สองยุดเลย
มุมพิธีจะเห็นชัดกว่านะครับพี่น้อง
อืม สองยุดเลย
หรือว่ามันเห็นคนพิธีนกป่า
ไม่ไม่แสงไฟยังทำ
อืมเอาล่ะ ทำไหมไอ้สองทำไหม
อืม มันอ่อยเลย เสียงมันอ่อย
นกตัวนี้ถ้าดึงไม่เข้ามันทำแบบนี้ครับพี่น้องมันจะชอบอ่อยๆก่อยๆก่อยๆมันมีหลายอารมณ์เนาะนกตัวนี้เนาะ <laughs> ไอ้สอง
ยัง นก ชั่วโมงบินกำลังบินมาสวย
กำลังเดินทางมาดีแล้วนี่
เออก็เลยหกตัวนี่ก็ ยังไม่ถึงว่าเก่งแต่ว่าโอเค
ตอนนี้รวมแล้วได้หกตัวนี่
อืม
ครับเดี๋ยวลุ่นไปด้วยกันนะครับพี่น้องว่ามันจะเหยียบให้ไหม แต่ว่ารู้แต่ว่ามันออกมาจากป่าสี่หาตัวนะนกป่า มันจะมีตัวเสียงใหญ่คูอ่างตัวหนึ่งเนาะแต่มันบินออกนี่พี่ทิพย์
ตัวเสียงใหญ่ยังอยู่มันไหลตีเขา
อืม
คุ้มมันตัวคุ้มอยู่นี่
เสียดายเนาะพี่น้องมันติดกล่องไม่ได้ตรงนั้น
อืม
ไม่งั้นจะได้เห็นมันก็นี่อยู่ ถ้าต่อไปมีงบเดี๋ยวจะทำ ระบบให้มันดูดีกว่านี้
เอ้ย ขีบมันห่างนกอยู่เลย
นั่นนี่พุ่นดิพุ่นเห็นแต่อันไม้ไผ่สั้นลงมา
นี่นี่ มือเดินยิงอยู่ปลายปอกอ่ะยิงนกเก่าหมุนลูกเลย
นกไม้สิละนกไม้ผม
นกนอนนี่เด้นี่นอนสวนเขานี่
มันล่มน้ำละมันนี่
นี่มันนอนสวนเขาคู่นี่ไหม
โยว่ามันก็นอนปลานี่ละ
คู่ไอ้ที่น้องตะเย็นไหม
ถึง
น้องเคยตะเย็นนี่ไหม
การออด
บ่วงบ้านคนเปล่าเลย
อืม
นี่บ่วงตัวน้อยเนี่ยมัน เจ้าคนนั้นตาบ่ดีมาห่าง มันบ่เอาไปเบิดสามวัน
บ่ติดนูน
คือกระแตตัวหนึ่ง
ได้ไปกินแน่หรือเปล่าพ่อใหญ่เข็ม
มีสองตัวหนู กระแตตัวหนึ่ง
คือมาห่างนี่สิคือบ่ห่างนี้นี่ คล้อง
ห่างตัวนึง บ่วงเป็นเช้าเลยอยู่นี่
นี่คล้องมันแม่น
บ่วงเป็นเช้าเลยอันเทียบอยู่ ปูนเต็มเบิดนี่
ห่าง
นั่นบ่อยู่บางหันบ่อันมันมีบางหันบ่
ไอ้อันนี้ห่าง ห่างพวกก้าวอยู่แต่มันบ่แม่นหัวขอมัน
แน่ ปลายังมีอยู่นี่
ฮะ
นี่
คือบอนโบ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 อยู่ปลา
นี่ใช่ละ
นี่แล้วได้ยินเสียงอยู่นี่
มันมีป่าอยู่บ่
นี่ปลาเนี่ยครับ
ปลากับปลากระเดือด
โอ้ของหนู
นี่ของมาไทยนี่ก็รู้กันนี่
มาทายนกเขาทายหนูได้บ่ <laughs>
พ่อ ประจำข้องวันที่ก็ใส่ไปใส่ข้อง ตอน
บ่เห็นตัวนี้
อืม
หลักมันหน่อยมันเหลียวบ่เห็น
แน่อูดเอาเอาบ่ได้บ่นี่เข็ม เอาไฟอูดเอามันบ่แล่นออกว่ะ
บ่บ่ มันบ่แซ่บ
หมออูดแล้วนี่หมาหลายบัดนี้หมาก็ไล่เลยดิ
ก็แสบที่สุด
มันเอาไปกินแล้วหนูตัวนี้
เออ
เอาไปว่านหมูก้อนนี่
ใหญ่อยู่บ่
อืมว่ามันตัวอื่นมันสิเหลือบ่ได้สิเอาไปย้ายไปหมองไหม
เหลือก็สิเหลือลูกมันแล้ว
อืมแม่นอยู่
นี่เห็นป่ะนี่มันจะเป็นข้องเอาจากแป๋วนี่ข้องวันเว่มัน
<laughs> มีวันเวทูเวอีกนี่
พูดแล้วพูดจริงๆ
โอ้ยข้องมันแลนประจำนี่เสือกเพียงที่มันข้องมันอาศัยว่าย่ามจัดขายมันคือหรอก
ใช้ละหางไว้ใช้แน่ละบวกนั่นน่ะ
นี่นี่
เออ นี่เสร็จเลยนี่ที่นี่เอามาห่างนี่
มันเครื่อง
ไหนพี่ที่โชว์สเต็ปหน่อยดิ <laughs>
นี่นี่นี่ที่ฟองมัน
โอ้นี่เลื่อนจน
ฟองใหม่ๆเลยตัวนี้
ข้องไม้
ยังว่าคล้องใหม่ๆวะนี่นี่
ข้องข้องไม้ใส่ใส่นี่บ่ถือเด้มันต้องใส่ระวังตอนขาเออเป็นที่แน่น
ตรงว่าง
เดี๋ยวเราเป็นคือมัน มันจะมีมีต้นไม้น้ำต้นยาน้ำผสมกันนะ
โอ้มีสูตรว่านั่นบ่เดิน
ว้าย ก็ใส่รถรถไปเสียนั่น
เซียนนกเขามาใส่บ่วงหนู
โอ้ยอาชีพตะกอนกับทางนู้นขายแหละอยู่โคราช เดี๋ยวประทายมันไปห่าง ให้มันสูงบวงให้มันสูงกว่าพื้นประมาณ เส้นหนึ่ง
นี่มันต่ำตัวนี้ มันสิบ่มันสิบ่ฮู้เลย
โอ้ยเอาเถอะนะ
หัวหันออกมาจากหลังมันยังเข็ม
ตัวนี้ หลัง นี่ที่หางนอน
รอรอตีนปลานั่นบ่มีบ่พี่ยังเข็มรอรอตีนปลารอวัด
มันจะไปหามันจะไปต้นตาลเด่น หนู
หนูนี่
อืม
นี่ไปไหนบ่
ต้นตาล
แต่ละนี่ไปไหน
โอ้ยใส่ท่านี่ก็มีเลยเนาะ จำได้เมื่อสุหลังบ่ล่ะพ่อยังเข็ม
ไหนวะ
<laughs> สว่าลงมาเสียบ่เห็นนั่นน่ะ
จำได้แหน่
ใส่อยู่ใส่หลังหนึงว่าหั่น
ตรงนี้คอกมันหัว คอกมันผ่านไปหุ่นบ่
หมู่นี้บ่เลือนแฮงทอนั่นนะ
ของเขา ผสมนี้ของเขานู้นเดี๋ยวนี้ของเขาผมกันอะไรอยู่ ของที่เก่า
เก่า
อืม
ของเก่าละหังสิดี ออกไหมบ่ เดี๋ยว โอ้มันเจ็บ ชีวิตนี่แหละรู้มือ ที่ไปบ่
รอบนี้นะ
กูแต่ยามอยู่ไหนตัวกูเพิ่ง ไปเด้อ
เป็นเป็น โอเค เดี๋ยว
วันนี้อาจารย์นกเขา
มาหาหนู
พามา หาอยู่หากินนี่พี่ทีม
เออหาอยู่หากินหาห่างหนู โอ้ยทางอยู่นี่จะเก็บเอ้ย
ไหน
นี่เดียวสองตัว เย็บทางเย็บมันมองกันอยู่
โอ้เดี๋ยวมันมันมันลงอยู่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้พอใจแล้วต้องลองสองต้องหลังหนึ่งหลังก็พอวาง
นี่มันสั่นแนวโคตรลวด
โอ้ยบ่บ่เกี่ยวเราก็ต้องมือมันใหญ่ดอกจะเสีย โอ้หลอดสามนิ้วมือเขาไปจุพอดีไง
เอ้ยบ่ได้ไปโดนหรอก ยากของเขาว่าหั่น
วังเศร้าได้อยู่บ่พี่เข็ม
บ่ได้เจ้าบ่ได้บ่ได้ไปโต วันได้ก็แต่ ก้อนได้หนู
เฮ้ยกกอันนี้ตัวนี้ บักตำแย่ตัวนี้
ผมเนี่ย หมามุน แง่ทำแง่
บักมามุย
นี่แหละของของมันถึก เนี่ยเขาไป
เอาไปป๋องแม่บอกนกเขาไม่ทัน
เฮ็ดละสองบาทวันนี้นี่
เอาในไปขัวกินนี่ล่ะ
โอ้น่ะ
มันทั้งแก่
คือเป็นตะต้มกินเหรอ
เจ้า เจ้านี่ว่าไปขัวนกเขากินบ่
เออ
ที่คือดีเนาะ
เออ
เอาเอาไปตากแดดก่อนเนาะแล้วขัวแล้วมาตำ
เออ
คือบ่
คืออย่างเงี้ย มันจะได้ ตัวเสียงใหญ่เมื่อไหร่ตีเขาออก มันหูความขนาด มันมีสองสามตัวเขาแต่หาหกตัวนี่ป่านี่ตัวเส้นใหญ่เมื่อไหร่ตีเขาออกหมดเลย โอ้ ก็ได้ตัวเส้นใหญ่นกแถวนี้ที่ได้ตัวที่ได้ตัว เสียของเสียอีกแล้ว
มันต้องเข้าลมจังมานี่เนาะ
มันบ่เศร้าตีเฮ็ดจังไดเลย เมื่อปีใหม่ถึงสิเศร้าลง
เดี๋ยว
เขาบ่หัน
ใส่เพียงเข็ม
พูดทางยังไง ห้างเหลียวแล้วเลี้ยงมันบินขึ้นมาจับ จึบลึบ
ไอ้พ่อของเขานี่ขัน
เฮ้
นั่นแล้วมันอยู่
นั่นห้างมันน่ะไอ้ตัวโมมาจกพวกเขาตายนั่นห้างมันน่ะ
โอ้ยพอก็บ่ได้ตั้งใจลูกเอ้ยพอเก็บสิขาลูก
บุ่มอยู่นั่น ใครตัวมันหมดกิน
เก็บสิขาลูกทั้งออมนี่แหละโอ้
คนนี้จะนี่เจ็บมันสิ
พ่อไม่ตั้งใจลูกเอ้ย
โอ้โหหลายจน
เก็บไปให้ง่วง ขา
ก็ได้ให้พวกแล้วไปพาจุดต้นสี
มันแห้งแล้วบ่พี่เคมาบุก
แม่นวะ
โอ้ เก็บสิขายสองซะแล้ว พ่อไม่ตั้งใจพ่อเห็น
นั่นต้นหนึ่งด้วยนั่นห้างเหลียว
พ่อ ย่ำได้ที่ใดบ่ได้จักเที่ย
เหลียวขึ้นมา
ตะเข็มบ่ยอมให้ พี่น้องครับตะเข็มพวงนกครับ <laughs> ยอมให้ต่อได้เลย
นั่นไปห่างง้อสวนบักปั้นนั่นกันจะได้ นกเขา
หน้าหน้าตะปัน
นี่วังสวนมันไถนั่น
อ๋อ
ตัวสวนยางนั่น
ที่แต่ปองปลูกยางพารานะ
หมดแล้วเออนั่นแล้วไปรอป้านั่นแล้ว นกเขา เป็นมูเนาะ
ก็เห็นแต่นกเขาชวาแล้วแถวนั้นหลาย
โอ้นกเขาใหญ่ก็หลาย
หลายเขาใหญ่ก็หลายอยู่ มันจะไปต้นมะขามเทานะที่นอนแถวน่ะ
สี่โมงคนไหนเดียวก็ว่าของของ
สี่โมงเนี่ยจะเกิด
สี่โมงกว่าสี่โมงไป
ยังยัง ปั๊มไก่ก่อนเนาะ
มาที่ละ
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเอามัน <laughs> มาฝึกนกมาปั๊มไก่ได้บาดนี่
ตัวหนึ่งว่าได้ปั๊มพอเดียวดอก แต่มีตัวสองโลมาปั๊มก็ใกล้ที่เลย
ข้อยอยากเห็นตัวเขียวอะนะ
ตัวเขียวใหญ่นั่น
หมอตัวเขียวเพิ่นน่ะที่ปล่อยอยู่สุสาน
ตัวนั้นมันร้อยสองห้าสองหกนี่
มันติดดีๆเด้ลูกไก่ตัวน้อยอยู่นี่บักน้อยๆนั่นบักสองกิโลเนี่ยหามาใส่แม่ ลูกแม่นั่น เรียกว่าว่าหันได้หยังได้แต่ตัวเถกตัวเดียวนี่
มันก็จะมีกันหนาและล้านกันดี
เออ
เราเดียวกันดี
บัดนี้ ให้ลูกก็ให้ลูก ไปใครน้ำตัวอื่นได้บาทเนี่ยเขาบ่ฮู้ได้บาทเนี่ย
ไอ้ผลน่ะทาเท้าลูกมันผลนะตัวอื่นน่ะละช่วงมันก็บอกชื่อเขาดอก
บ่คือกันหรอกแต่ว่าฮู้อยู่ค่ะมันตีไปไหนลักษณะไปไหนนั่น
เออเป็นคำที่มันเอ้า
เออบัดนี้มันเป็นพม่ากับก๋อยนะมีจงไหวมันกับ พม่านะ
วันนี้มาฝึกนกครับ นกไม่ขันกันเลย มาได้มาห่างหนูน้ำตะเข็ม <laughs> หนูหลายก็ดูสาวดูตะเข็มที่มันก็ดีโอ้มาเห็นเขาเนี่ยอยากได้เขาไปให้นกไข่ไก่
มาหางหนู
เดี๋ยววันหลังที่มาเก็บน้ำเนาะตะเข็มเนาะ
เออ
ขอบคุณเด้อครับแฟน เอฟ ซี ข่าวค่อยกินขวหนูเด้อ <laughs> ครับ ค่อยติดตาม YouTube ป๋องห้วยราช ช่วยกดแชร์ไลค์ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ เป็นการมาฝึกนกใหม่ สำหรับไว้ต้อนรับปีใหม่ครับขอบคุณครับ